ฮัลโหล สวัสดีคุณสายป่านค่ะ หรือป่านศรีนะคะ จากเพจ spsaypan ค่ะ วันนี้นะคะผมก็จะมาเมาท์มอยนะเกี่ยวกับเรื่อง Body Lotion ตัวหนึ่งนะคะ ซึ่งป่านเพิ่งไปงานอีเวนต์มานะคะ ก่อนที่เราจะพูดถึงตัว Body Lotion ตัวนี้นะคะป่านก็จะอยากจะเมาท์มอยคุณก่อนนะคะ ว่าคุณรู้หรือไม่คะว่าผิวของเราเนี่ยสูญเสียความชุ่มชื้นตลอดเวลานะคะ อย่างเช่น เรานั่งอยู่ในห้องแอร์โอเค ผิวเราก็เนี่ยก็จะรู้สึกแห้งนะคะ แล้วก็รู้สึกเสียความชุ่มชื้นนะคะ แล้วก็เราเดินเข้าเดินออกตากแดดนะคะ ทุกอย่างเนี่ยทำให้ สภาพแวดล้อมเนี่ยนะคะเอาความชุ่มชื้นออกจากผิวเราไปหมดเลยนะคะ ซึ่งตัวที่ป่านจะพูดถึงตัวนี้นะคะ วันนี้เนี่ยป่านก็จะพูดถึงเรื่อง NIVEA BODY MILK นะคะ วันที่ป่านไปอีเวนต์นะคะ ก็คือเป็นวันที่ลองใช้วันแรกนะคะ แล้วเขามีการทดสอบความชุ่มชื้นของผิวนะคะ ซึ่งแบบไม่น่าเชื่อนะคะ ว่าแบบแค่เดินเข้าเดินออกนะคะ หรือว่านั่งห้องแอร์นานๆเนี่ยคือแบบผิวเนี่ยเสียความชุ่มชื้นแบบหายไปแบบพริบตาเลยนะคะ จะเป็นยังไงเนี่ยไปดูกันในคลิปเลยค่ะ ไปดูกันเลย
ป่านได้มีโอกาสนะคะไปร่วมงานเปิดตัว NIVEA BODY MILK ค่ะ ในงานนะคะก็จะมี blogger หลายท่านเลยนะคะ ซึ่งป่านก็เป็นหนึ่งใน blogger นะคะที่ได้ไปร่วมงานงานนี้ด้วยค่ะ ก็ก่อนเข้างานนะคะ ป่านได้วัดค่าผิวนะคะ ค่าผิวความชุ่มชื้นของป่านเนี่ยอยู่ที่ 35.3 ค่ะ ระหว่างในงานนะคะเขาก็จะมีการเวิร์กช็อปนะคะต่างๆนะคะ บอกถึงส่วนผสมนะคะ และบอกว่าอะไรนะคะคือการทำลายความชุ่มชื้นในผิวของเรานะคะ หลังจากนั้นเนี่ยก็เป็นถึงตอนที่เราจะต้องวัดค่าความชุ่มชื้นแล้วค่ะ วัดอีกครั้งหนึ่งนะคะ ผ่านไป1ชั่วโมงเนี่ยค่าความชุ่มชื้นมันเหลือแค่ 21 เองเท่านั้นค่ะ หลังจากนั้นนะคะก็เป็นช่วงที่ทดสอบ NIVEA BODY MILK ค่ะ พอปั่นทาไปแล้วนะคะ สักพักเนี่ยก็มาวัดใหม่นะคะ ความชุ่มชื้นเนี่ยกลับมาเป็น 51.3 ค่ะ โห ก็เห็นชัดเลยนะคะว่าตัว NIVEA BODY MILK นะคะให้ความชุ่มชื้นได้ดีมากค่ะ
เห็นชัดเลยใช่ไหมคะว่าผิวป่านเนี่ยเสียความชุ่มชื้นนะคะในงานเนี่ยแบบเห็นเลยนะคะชัดๆเลยเนี่ยว่าวัดค่าอะไรต่างๆเนี่ยนะคะคือแบบพอทา NIVEA BODY MILK นะคะขึ้นมา 51 เลยนะคะ แล้วก็ก่อนทาคือแบบเหลือแค่ 21 เท่านั้นเองนะคะ ตัว NIVEA BODY MILK นะคะตัวนี้เป็นสูตรใหม่นะคะ ก็คือจะเป็นผสมวิตามิน E นะคะ แล้วก็น้ำมันอะโวคาโดนะคะมีความเป็นโลชั่นน้ำนมนะคะ ก็คือให้ความชุ่มชื้นยาวนานนะคะ ก็จริงๆเนี่ยแบรนด์เนี่ยเคลมไว้ถึง 24 ชั่วโมงเลยนะคะ แต่ว่าสำหรับป่านเนี่ยนะคะป่านอยู่ห้องแอร์ตลอดนะคะ ก็สามารถทาซ้ำได้นะคะ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยมีกลิ่นหอมอ่อนๆซึ่งตัวนี้นะคะจะมีวิตามิน E 50 เท่านะคะ ช่วยฟื้นฟูผิวแห้งกร้านนะคะ ให้กลับมาสดชื่นนะคะ แล้วก็มีน้ำมันสกัดจากอะโวคาโดนะคะ ซึ่งตัวนี้นะคะเป็น product แรก ๆ เลยนะคะ ที่ใช้ตัวน้ำมันอะโวคาโดนะคะ ก็ป้องกันการสูญเสียความชุ่มชื้นระหว่างวันนะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะเป็นสูตร pH balance นะคะ ก็คือไม่ทำให้ผิวแห้งเสียนะคะ แล้วก็ทำให้ผิวเนี่ยมีความสมดุลอยู่ตลอดค่ะ เป็นไงบ้างคะกับการรีวิว NIVEA BODY MILK นะคะ ก็หวังว่าสาวๆผิวแห้งนะคะ แล้วก็หวังว่าจะเป็นตัวเลือกหนึ่งนะคะสำหรับหน้าหนาวนี้นะคะ เพราะว่าปั่นใช้นะเนี่ยแล้วปั่นชอบมากนะคะ ก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวมาเจอกับปั่นใหม่คลิปหน้าค่ะ วันนี้ปั่นไปแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ